สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมา สำรวจ ทุ่งนาที่ถูกน้ำท่วมนะครับ โดยพิธีกรของเราก็จะมากล่าวสวัสดีในวันนี้นะครับ เชิญแนะนำตัวได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมคุณมานะราวตากผ้านะครับ วันนี้นะครับเราจะพามาดูที่ ทุ่งนาของชาวบ้านนะครับ ซึ่งน้ำท่วมมากมาย ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าจะมีข้าวกินไหมปีนี้ เราก็ไปพบกับ คนชาวนาแถวนี้นะครับ ขอบคุณครับ เดินตามมาเลยครับ นี่นะครับ เจ้าของทุ่งนาครับ เราไม่รู้นะครับว่าเขาชื่ออะไรครับ เราจะมาสอบถามชื่อเขาก่อนนะครับ มาครับ สวัสดีครับ คุณชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ เอ่อชื่อเต้ยครับ
ชื่อเต้ยครับ เอยคุณเป็นเจ้าของที่นานี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
น้ำท่วมมากี่วันแล้วครับ
สามวันแล้วครับ
ทำไมถึงท่วมครับ
ฝนตกครับ
นั่นแหละครับฝนตกครับน้ำเลยท่วม เออไม่ทราบว่าแถวนี้
ก็จบไปแล้วนะครับ โอ้โห
ก็ ก็นะครับ แถวนี้เป็นของคุณหมดใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปชมวิวนะครับ การน้ำท่วมทั้งหมดนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ผมครับ
สถานการณ์ในตอนนี้นะครับ คุณจะเอาตัวรอดยังไงครับกับสถานการณ์น้ำท่วมครับ
เอ่อ หนีกลับบ้านครับ
นั่นแหละครับหนีกลับบ้านครับ ขอบคุณครับ น้ำท่วมแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ ก็เย็นดีนะครับ น้ำท่วมเนาะ
นั่นแหละครับ เย็นดีมากครับท่านผู้ชม
ครับ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ จะเอาแบบ จะปลูกข้าวต่อไปหรือว่าโละทิ้งครับ
ปลูกข้าวต่อไปครับ
นั่นแหละครับ แล้วน้ำจะมีโอกาสลดไหมครับ
ลดครับ
มันลดยังไงครับ
แล้วมันก็ไหลไปเองครับ
นั่นแหละครับ เดี๋ยวมันก็ไหลไปเองนะครับ
เออหยุดนะครับก็ผมว่าเขาใจสู้จริง ๆ นะครับ เขาขนาดน้ำท่วมเขายังไม่หนีไปไหนอะครับเขาใจสู้จริง ๆ ครับกล้าหาญมากๆ ควรได้รางวัลยอดเยี่ยมประจำโลกนะครับ
อ๋อปรบมือดีครับ ขอบคุณมากๆครับที่ให้ความร่วมมือในการพูดสัมภาษณ์ครับขอบคุณ
ครับ ครับ
สำหรับรายการนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ